ถ้าสั่งแล้วเอาไปให้หมอช่วยป้อนสำหรับแมวที่แอดมิดได้ไหมคะหรือต้องเอากลับมาป้อนเองที่บ้านตอนนี้ตัวที่เป็นไข้หัดแอดมิดตั้งแต่สิบเจ็ดมีนาหมอโทรมาจะให้จัดยาแบบฉีดให้แต่ราคามันสูงมากหลอดละ สี่พันเจ็ดร้อย น้องเป็นแมวที่ถูกทิ้งมาแต่แม่ช่วยไว้ค่ะลี่หาวิธีช่วยน้องเพราะไหนจะค่ารักษาต่อวันอีกจะรับกลับมาดูที่บ้านก็กลัวติดแมวตัวอื่นตอนนี้มีแมวเฝ้าระวังอีกหนึ่งตัวจับใส่กรงแยกดูอาการคุณต้องเอากลับมารักษาเองที่บ้านครับแต่ควรไปคลินิกหรือโรงพยาบาลอยู่ก็คือการให้น้ำเกลือใต้ผิวหนังประคองน้องทุกวันครับ น้องคะอาหารก็ไม่ต้องป้อนนะคะถูกต้องไหมอันนี้ตัวที่เพิ่งแสดงอาการค่ะได้กินมะโฮไปบ้างแล้วค่ะสายสายพี่จะพาไปให้น้ำเกลือตัวนี้พี่สามารถให้น้ำหวานเพิ่มได้ไหมคะตัวนี้ให้ใต้ผิวหนังหรือเข้าเส้นดีคะส่วนตัวที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเขาอยู่โรงพยาบาลมาหกวันป้อนมะโฮไปเมื่อคืนวางอาหารไว้มีเริ่มกินเองได้นิดๆแล้วก็ไม่ต้องบังคับอาหารเขาใช่ไหมคะเน้นวางให้เขากินเองแต่แม่พี่ก็ยังเถียงเถียงอยู่แกกลัวค่ะ ตอนนี้น้องถ่ายเป็นน้ำค่ะตัวที่เพิ่งแสดงอาการค่ะส่วนตัวที่เพิ่งออกจากโรงพยาบาลกินมะโฮแล้วก็หลับไปแล้วค่ะถ่ายเป็นน้ำยังเป็นเรื่องปกติอยู่ครับเคค่ะตอนนี้น้องนั่งนิ่งๆแต่ไม่หลับน่าจะไม่สบายตัวให้น้ำเกลือเรียบร้อยค่ะต้องวางน้ำหรืออาหารไว้ในกรงไหมคะได้ครับ เท่าที่เห็นก็ไม่มีนะครับเลือดจะต้องแดงมีกลิ่นคาว ป้อนแค่มะโฮไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะวันนี้เริ่มมีรับเล็บกับตะกร้าค่ะยังพาไปให้น้ำเกลืออยู่ยังทานเองไม่ได้ค่ะ พามาให้น้ำเกลือเริ่มไม่อยากอยู่ในตะกร้าแล้วค่ะน้องเริ่มทานอาหารเองอาบน้ำแต่งตัวได้แล้ว